สวัสดีค่ะเพื่อน ก่อนอื่นเราก็ ดริปกาแฟก่อน อันนี้เป็นกาแฟ <coughs> บาริสต้า <laughs> เป็นกาแฟ ผสมนมแล้วก็กาแฟร้อน กาแฟอุ่นเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวแล้วก็จะประมาณนี้แหละ วันนี้เดี๋ยวพามาชม สวนหลังสภาพแบบว่าอากาศหนาวเย็น หิมะตก มีหิมะตกบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตกเยอะ พริกก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมพริกนะ นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ ไปหมดแล้วนะคะ นี่เวียนหัวกันเลย เห็นไหมคะ ไปหมดแล้ว <laughs> ก็ วันนี้จะมาทำงานเพราะว่าอากาศดีเนาะ หลังจากเก็บหัวไชเท้าเสร็จกันก็มา ถอนอันนี้ต่อ ตอนแรกว่าจะถอนวันนั้นใช่ไหม พอดี ไม่ทันนะคะ แล้วก็อากาศ ฝนตก ตลอดเลย ทุกวันก็เลยไม่ได้มาถอนนะ <coughs> วันนี้อากาศออก อากาศแดดออกก็เลยมีโอกาสได้มา จะมาถอนละ ก็จะ พลั่วนะคะนี่พลั่ว พลั่วแบบนี้นะ ก็จะเอาพลั่วเนี่ยมางัดนะ แต่ว่าขอกินกาแฟก่อนเนาะ ก็จะพาเพื่อนๆมาจัดการกับ ต้นพริกถอนออกแล้วก็รื้อพลาสติกออกด้วยนะ ถ้าทันนะรื้อพลาสติกออกด้วย เพราะว่าตอนช่วงสปริงเนี่ยจะได้ง่ายๆเนาะแต่จริงๆแล้วลุงก็บอกว่าไม่ต้องมาทำหรอกแต่ก็คือ เราว่างเนาะเราก็อยากออกกำลังกายด้วยเนาะไม่ได้ออกกำลังกายหลายวันเลย ออกมาแบบสู่โลกภายนอกบ้างนะ ไม่งั้นก็จะเป็นแบบซึมเศร้าตายเนาะเพราะว่าอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยจ้องแต่คอมนะ นี่นะคะสภาพนะคะเพื่อน ก็ไปหมดแล้วพริกก็เก็บยังไม่หมดหรอก แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ มีพริกอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นเกือบ10 กิโลนะ เดี๋ยวปีหน้า ไม่ปลูกพริกนะ นะเพราะปีหน้าไม่ปลูกพริกเพราะว่าการจะกลับไทยแล้วไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่เนาะเดี๋ยวปีหน้านะ ไม่รู้จะกลับมาทันปลูกพริกหรือเปล่าการก็เลยเตรียมปลูกไว้เลย สำหรับกินไปเลย2 ปีนะ ปีหน้าก็ไม่ต้องปลูกพริกสบายไปเลย นะ ปีหน้าการ คิดว่าไม่ปลูกนั้นเพื่อนก็ ต้องขอโทษเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าติดตามกันมาเนาะที่เคยซื้อเคยอะไรเงี้ย แต่เนี่ยปีหน้าจะปลูกผักที่มันสามารถเริ่มปลูกได้ช่วงเดือน กันเมษานะ เมษาพฤษภาอะไรเงี้ยยังไม่รู้ว่า จะกลับมาได้เมื่อไหร่นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เนาะ โอมิครอนนะ เพื่อนก็มีปัจจัยหลายอย่าง จะมีค่าเครื่องบินหรือเปล่า <laughs> นี่ ช่วงนี้ก็ ถอนทิ้ง ถอนง่ายดีอยู่นะเพราะมันเหี่ยวๆอะ ไม้ก็ไว้ฝั่งนู้น อันนี้เป็นมะเขือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่ง กับแมงลักกะเพรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า อันนี้คือถอนแล้วแต่ว่าคือยัง เอากองกองไว้นะ แต่ถอนหมดแล้ว นู่นพริกเราก็หมดแล้วว่านี่ เหลือบวบเดี๋ยวมาจัดการสุดท้ายนะคะพอดีไม่ได้เอามีดมา